สวัสดีครับพี่น้องครับผมแจ็คกี้ขี้โพใหญ่มาพ่อพี่พ่อน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ วัดโพชัยครับบ้านสาวัตถีตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับมื้อนี้ เพิ่นมีบุญมหาชาติแล้วคนว่า อันนี้ยังหมอลำคณะระเบียบตีมาระเบียบตัวนี้ว่าซั่นบัดนี้คนว่าเนาะเอานะครับบ้านระเบียบนี่แหละครับบ้านสาวัตถีตำบลสาวัตถีนี่แหละแต่ว่าหางบ่ได้มาไทยหมอลำระเบียบเด้ครับมื้อนี้ผมมาไทย หอมจันทร์ภาพยนตร์นี่นะครับแนวงานมหรสพเพิ่น บุญมหาชาติหรือว่าบุญพระเวทมื้อนี้นะครับทีมงานหอมจันทร์เพิ่นมาฉายอยู่นี่ละ ทีมงานหอมจันทร์ภาพยนตร์ครับเป็นหนังนะครับหน่วยเรียกว่าน้องใหม่บ่กะ แต่ว่าน้องใหม่ก็ว่าได้แต่ว่าน้องเก่าก็ว่าได้เพราะว่าเพิ่น กะเฮ็ดมาได้โดนเติบแล้วล่ะตะกี้เพิ่นนังเฮ็ดเป็น สวนสนุกนะครับเฮ็ดสวนสนุกก็คือเด้งดึงสไลเดอร์หยังเพิ่นล่ะแล้วก็ใช้หนังเอื้อนคนมาเที่ยวงานนะครับแล้วก็ใช้หนังให้คนเบิ่งฟรีแต่ว่าก็ให้สวนสนุกไปลงเพื่อที่จะ ได้เงินได้คำที่นี่เพิ่นก็เลยขยับขยายมาเฮ็ดเป็นหน่วยหนังกลางแปลงครับตอนนี้เพิ่นกลางจอแล้วเด้ผมมาฮอดเพิ่นกลางจอแล้ว4 โมง เอาละครับไปเบิ่งการทำงานของทีมงานเพิ่นครับพี่น้องนี่นะครับรถหน่วยจิ๋วแต่แจ๋วเออแล้วนะครับ หน่วยเล็กๆแต่ว่าแน่นใน <laughs> นะครับหอมจันทร์ภาพยนตร์ นะครับนี่คือรถหน่วยเพิ่นเดี๋ยวจะมาที่พาขึ้นไปชม อุปกรณ์เนาะนะครับแต่ว่าตอนนี้มาเบิ่งเพิ่นกลางจออยู่ครับ สถานที่แคบจักหน่อยครับอยู่ กุฏิ นะครับของนายจะเป็นเจ้าวาดเนาะ นะครับโอ้ยเลยครับกำลังขึ้นตู้ไฟ จอมื้อนี้10 เมตรครับ แล้วก็ ลำโพงตั้งเรียบร้อยต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือที่มันเจ้าของหน่วยเนาะนี่เนาะ โอ้ผู้ใดเจ้าของหน่วยครับผู้อยู่เทิงหรือผู้อยู่ล่าง โอ้ผู้อยู่ล่างติโอ้แม่นี่ดอกเพราะว่าซื้อนี่ซื้อผู้หญิง อันนี้คือยายหอมครับยายหอมจันทร์นะครับ เดี๋ยวหน่อยสิถามเราสิถามข่าวถามข่าวเราเด้เอานะครับนี่ จอนะครับตู้ลำโพง ต่อข่างครับสุดบีวี 4 ใบนะครับเสียงกลาง คือจะมา15 นิ้วเนาะนี่เนาะ ตู้ละ2 ดอกครับแล้วก็เสียงแหลมจรวดข้างละ4เมียงน้องเปิ่งเปิ่งยงหลังนี่เบิ่งคน โอ้นะกำลังต่อสายครับ ทีมงาน แดดร่มร่มตกครับกำลังกลางจอ ทีมงานน้องใหม่ครับ ไม่แต่ซื้อดอกแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วนะครับเพิ่น ไปจากไหนมาจากไหนสิถาม เจใหญ่เล่านะครับเจใหญ่เล่า
ตอนนี้ผมอยู่กับ
หอมจันทร์ภาพยนตร์ครับแล้วก็นี่คือเจ้าของเพิ่นนะครับเจ้าของเป็นผู้หญิงนะครับนี่เจ้าของหอมจันทร์ซื้อเมียเลยเพราะเพิ่นว่าใส่ซื้อผู้หญิงนี่สิขัง ไม่ได้ใส่ซื้อนี่ เอานะครับวันนี้ที่ถามเนาะนะครับหอมจันทร์ภาพยนตร์นี่ เฮ็ดมาจากปีแล้วครับ
เฮ็ดหนังใหญ่มาได้2 ปีแล้ว2-3 ปีนี่แหละ
2 ปี 3 ปีนี่เนาะ แต่ว่าก่อนอันนี้ก็เฮ็ดมาคือกันแต่ว่าหังบ่แม่นหน่วยรับงานแม่นบ่
เป็นหนังน้อย
หนังน้อย
เป็นหนังน้อยเฮ็ดสวนสนุกนำบ้านไปจัดสวนสนุกนำบ้านเฮา
ครับก็เลยก็แบบเอาไปใช้เบิ่งฟรี
แม่น
ใช้เบิ่งฟรีแล้วก็สวนสนุกไปลง
ขายเบิ่งฟรีแล้วก็เอาสวนสนุกไปลงแล้วก็เลยอยากได้รับงานนำนั่นล่ะ
เอา โอ้ก็เลยขยับขยาย
ก็เลยขยับขยายมาเอาหน่วยใหญ่
โอ้นี่แสดงว่านี่คือเริ่มจากหน่วยรถกระบะก็ธรรมดาเฮานี่เนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็เฮ็ดสวนสนุกไปนำ
เฮ็ดสวนสนุกไปนำ
ครับเฮ็ด
รถกระบะก็เทิงสวนสนุกเทิงหนังอยู่ในรถคันเดียวกันนั่น
โอ้ อัดไปนำกันเลยติ
แม่น
โอ้บัดที่นี่มันก็เลย ได้ทุนได้ฮ้อนมาจักหน่อยก็เลยขยับขยาย
ก็เลยขยับขยายเพื่อได้รับงานนำเพิ่นแหน่
อืม
มาเฮ็ดเป็นหนัง บ่ได้หน่วยใหญ่นำบ้านเพิ่นดอกเฮ็ดธรรมดา
ธรรมดานี่เนาะบัดที่นี่สวนสนุกยังเฮ็ดคือเก่าบ่ครับ
ยังเฮ็ดคือเก่า
อ๋อเฮ็ดมาแล้ว2-3 ปีนี่งานก็โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่
พอได้ไปได้มานะ
พอได้ไปได้มา
ครับผมก็ถือว่าโอ้บ่ธรรมดาเด้นี่ นะครับหน่วยมาตรฐานของขอนแก่นเฮาเลย สิติดต่อทีมงานหอมจันทร์ภาพยนตร์นี่ติดต่อได้ทางไหนครับ
โทรศัพท์ 093 969 3183
ครับเบอร์เดียวติ
จ้า
โอ้ติดต่อกับเจหอมจันทร์โดยตรงเลย
โดยตรงเลย
ครับเอาจากไหนก็ฝากทีมงานหอมจันทร์ภาพยนตร์ไว้นำเนาะครับเนาะ
สนับสนุนเด้อ
เออน่ะช่วยเชียร์ช่วยเชียร์เนาะ
ช่วยเชียร์สนับสนุนเนี่ย
ครับผม
บ้านโคกฟันโป่ง
ครับ
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับ
0939693183 เบอร์โทรจ้า
ครับผมเอาจากไหนก็มีการมีงานก็ติดต่อได้
จ้า
โทรมาก็ได้โทรมาก็ไปคือเก่า
โทรมาโหลดโทรมาหาแม่หอมนี่ล่ะ
เออรับเองสายเองโดยตรงเลย
รับเองสายเองจ้า
เอาโอเคครับผมเอาฝากทีมงานไว้นำเนี่ยนะครับที่ว่าเป็น น้องใหม่อยู่เด้นะครับถ้าแม่นนับวันเวลาเนาะแต่ว่าแต่เพิ่นก็เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยเป็นพุ่นละครับไอ้ หน่วยเลขของเหรียญเนาะนะครับเลขของเหรียญไปนำ
จ้า
ใช้หนังให้คนเบิ่ง
ใจก็รักหนังนั่นละรักหนังกลางแปลง
โอ้ยากเด้หายากเด้ผู้หญิงมักหนังกลางแปลงนี่
แม่น รักหนังกลางแปลง
นะครับ ส่วนมากเนี่ยถ้าผัวมักเมียนอนถ่ายเฮียนพุ่นเด้บ่มานั่งเฝ้าจังซี่เด้เนาะ แล้วครับบาทที่ดีเดี๋ยวอ้อมาฮอดมื้อนี้ครับมาบังเอิญมาพ้อกับ แอมใหม่พอดี <laughs> โอ้ยนะครับทีมงานเพิ่นได้ power amp มาใหม่ นี่นะครับ PN Sound MK 13,000 อ่ะโอ้ของใหม่แกะกล่องแกะกล่องงานแรกเลยบ่ปะ
งานแรกเลยครับ
เอ้ยแน่นอนแน่นอนครับอันนี้ก็ประดิษฐ์เจริญนาท่องครับของแท้ครับ รุ่นพิมพ์นิยมเลยครับหนังใส่กัน เกือบทุกหน่วยครับอากามามิวสิกเศร้า ไฟโค้งรุ่นนี้ก็ครั้งคือกันครับ ปรีซาว นะครับ ของไปที่เจริญ อีซาวหนังครับ อันนี้สำหรับหนังโดยเฉพาะเลยครับ แยกเบสกลางแหลมชัดเจนนะครับ เนี่ยทีมงานกำลังย้ายสายลำโพงจากแอมป์ตัวเก่ามาใส่ตัวใหม่ครับ เพื่อที่จะแกะกล่องครับ <laughs> บ่แม่นนะเอ้ย นอกจากสิเป็นพาวเวอร์ใหม่แล้วครับ ได้ยินว่าเครื่องฉายมื้อนี้ก็ใหม่คือกันครับ ใหม่ที่นี่นะฮะ <laughs> ใหม่แกะกล่องครับ เอปสัน 4,200 ลูเมน โอ้ย นะครับ มื้อนี้ได้มา ผมถือว่าโอกาสดีว่าได้มาลองเทิงแอมป์ใหม่ เทิงเครื่องฉายใหม่กับทีมงานหอมจันทร์ภาพยนตร์เลยครับ เครื่องที่มันเครื่องเก่าเนาะนี่เนาะ เอเซอร์ ตะกี้มันใส่เครื่องนี้ครับ บาดนี้นี่มันใส่เครื่องใหม่ครับ มื้อแลงใส่เครื่องนี้ครับ เอปสัน 4,200 ลูเมน กางจอแล้วครับ ตอนนี้จอกางเรียบร้อย เช็คซาวด์อยู่นะครับ สถานที่แคบจักหน่อยครับ ใช้ถนนในวัดเพราะว่าเดินลงบ่ได้นะครับ มันเละ อย่ามันล้มมัน หอมจันทร์ภาพยนตร์ครับ
กราบสวัสดีท่านเขียดผู้มีแขก
แขกผู้มีเกียรติ
ขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังการละเล่นดนตรีไทยสมัยใหม่ ที่ท่านจะไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน วงอื่นๆ อาจจะมีแค่ความไพเราะ แต่วงของเรามีเสียงหัวเราะเป็นของแถม มโหรีเชิญ
เอ้า ไอ้มิ่ง เอาของไปเก็บไป เดี๋ยวจะเกิดเหตุอาเพศ